อยู่ที่คนนั้นจะแรงหรือเปล่านะฮะ ถ้าแรงก็บดบี้ขยี้กันไป ถ้าใครหมดแรงในสนามไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับ เริ่มรุ่นมือไอทีห้าสิบห้าหกสิบเรามาดูครับว่ามันเขาขี่รถกันยังไงครับ เรามาดูครับตอนนี้ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ตำแหน่งที่มันนั้นเริ่มเริ่มเริ่มหนีไปเริ่มหนีไปแล้วเริ่มเริ่มขึ้นไปครับ เริ่มยืดระยะของตัวเองไป คือขนาดอายุห้าสิบห้าหกสิบนะครับ เขาขับขี่กันอย่างนี้นะครับโอ้โห บรรดาน้องๆนุ่มๆนักบิดทั้งหลายน่าเอาเป็นตัวเยี่ยงอย่าง นะครับ เรื่องของพละกำลังเรื่องของร่างกายนั้น สำคัญครับ เริ่มยืดระยะของตัวเองออกไป ตำแหน่งผู้นำจะขึ้นเนินมาแล้ว โดดขึ้นเนินมาแล้วครับตำแหน่งผู้นำ หมายเลขเก้าสิบเจ็ด และอันดับสามตามมาด้วยหมายเลขห้าสิบหก สามสิบห้า ตำแหน่งผู้นำเริ่มยืดระยะของตัวเองออกไป เริ่มหนีห่างออกไปเรื่อยๆ ยังสบายใจเย็นครับตอนนี้ทำอย่างนี้ให้ตลอดว่าฝั่งรถลงตำแหน่งที่หนึ่งมันไม่ไปไหนครับหมายเลขหกสิบห้า ยังสบาย ยังไม่มาครับมาแล้วครับหมายเลขห้าสิบหก แต่ไล่ล่ามานอกรอบที่จะสู้ด้วย ตอนนี้แล้วครับเก้าสิบครับ อันดับสองครับตอนนี้ และอันดับสามมาแล้วเหมือนกันครับหาไปดูสอง เดินมาไปหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ เอาที่เจที่ให้ อาจารย์นักบิดบอกว่าให้รถเต็มที่ไปเลยครับความมันมันต่อไปจะได้เกิด แม่ สนามแห้งๆมันไม่มันนะ ให้รถไถปรับสภาพ หน้าถนนนิดเดียวพอ
มาได้ยังไงเนี่ย รับแทนเปล่า
อ่าสำหรับนักเล่นที่ผ่านมาครับอ่าขึ้นไปรับถ้วยรางวัลเลยครับ
กูนึกว่ารับแทน
เดิน วี ไอ พี ห้าสิบห้าหกสิบโอ้โห ครับคือสถานที่ด้านในบ้างนอกสถานที่บ้าง ที่สี่ครับที่สี่ วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี ที่สี่ครับ สวัสดีครับคุณชื่อ คุณชื่อ แหมไม่ฟังผมเลยนะ ไม่ฟังกันเลยไม่ได้ทักทายกันเลย
นุ้ย นุ้ย นุ้ยนุ้ยทำที่อะไร
โอ้โหครับ
ที่สี่ดิ
ได้ยินเสียงไหมครับ แม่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  เสียงเรียกร้องเรียกแม่ตลอดเลยเรื่องห้าสิบปีเนี่ย มันไม่ได้มันมันมันแม่
มาหนูมาหนูมาหนูป่ะ
โอ้โห เสียงเครื่องยนต์ดังอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เบอร์อะไรอ่ะ เรียกนี่เรียกนี่เบอร์อะไร
เดี๋ยวมาดูครับไอ้เรื่องที่เรียกแม่แม่มันจะเป็นยังไง ห้าสิบซีซีครับไอ้เรื่องนี้
เฮ้ยยังไม่ได้
น่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องนี้ คุณจะอดนมแม่มาเมื่อวาน หรือว่าแอบพกเงินใส่กระเป๋ามาด้วยทำไมดู วี ไอ พี ครับที่ห้าครับที่ห้า เรียนเชิญด้วย เอามาแล้วไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ อะไรเข้าใจครับเรื่องนี้ เรื่องนี้มันแรงน้อยครับแรงน้อย อ่าก็เป็นการรับเพื่อ ขนาดห้าสิบห้าหกสิบทดเทกันโอ้โห สรรพคุณเลย อย่าให้เราต้องขอพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้เรื่องนี้ เรื่องสร้างหนี้ให้พ่อแม่ครับเรื่องนี้นะฮะ ทุกอย่างเมื่อวานครับผมสร้างหนี้ให้พ่อแม่